สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ นำท่านกลับมาพบกับรายการที่มอบความสุขให้กับทุกๆท่านในทุกๆวันศุกร์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะ เอ่อ ตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ที่ไหนคะ
อ๋ออยู่ในวัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะด้านหลังที่เราเรียกว่าสวนสมใจนึกนะคะและข้างๆเราเนี่ยจะมีสระมรกตค่ะซึ่งมี น้ำไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น้ำพุเขาเรียกอะไรกังหันกังหันประมาณกังหันชัยพัฒนานะคะแล้วก็มีดอกบัวดอกบัวเนี่ยสวยมากๆเลยมาจากบ้านอุเบกขาค่ะน้องๆที่บ้านอุเบกขาอุตส่าห์ตัวเปียกปอนลงไปขุดเอาหน่อมันขึ้นมานะคะแล้วก็ เราก็ไม่นึกกันนะคะว่าจากหน่อเดียวที่น้อง ยอมสละตัวเองเปียกปอนไปขุดขึ้นมาให้นะเราจะได้ดอกบัวหลายกอมากๆค่ะ
ความสวยงามเนี่ยมันสร้างความสุขให้เราจริงๆนะคะหลวงแม่
เมื่อกี้นี้เห็นดอกบัวแล้วล่ะนะคะแต่ที่ทำให้มีความสุขมากกว่าดอกบัวก็คือ ต้นเล็กๆที่ผุดขึ้นมาใหม่อีกสองกอค่ะ
ค่ะ ยังไงขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่ยังไม่เคยมาที่วัดทรงธรรมกัลยาณีแห่งนี้ ถ้ามีโอกาสแล้วก็เหตุการณ์ของโควิดซาลงเมื่อไหร่ ขอเรียนเชิญที่วัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะ
ขอให้เปิดวัดก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ไหนคะหลวงแม่
ริมถนนเพชรเกษมนะคะระหว่างกิโลเมตรที่ห้าสิบสองถึงห้าสิบสามค่ะเวลาที่พูดถึงเพชรเกษมเนี่ยบางทีคนก็เข้าใจผิดนึกว่าเพชรเกษมในกรุงเทพต้องบอกว่าถนนเพชรเกษมนะคะเราอยู่ผ่านซอยเพชรเกษมห้ามาเพชรเกษมนครปฐมค่ะต้องยืนยันค่ะแต่เราอยู่ริมถนนมากค่ะเห็นชัดเจนก่อนที่จะเลี้ยวไป ราชบุรีค่ะ
ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ วัดก็เป็นที่สัปปายะ มีสวนอยู่ด้านหลังที่จะให้ท่านได้ พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีโอกาสได้มากราบพระไภสัชยคุรุที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะ หลวงแม่คะวันนี้ลูกมีเรื่องที่จะชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยคุยกันในเรื่องของความคิดค่ะหลวงแม่ เพราะว่าความคิดก็เป็น เอ่อปัจจัยสำคัญที่จะนำเราไปสู่สุขหรือทุกข์ก็ได้นะคะ
ค่ะ คนเรามันต่างกันที่ความคิดนะคะ
ค่ะ
จะคบคนก็ต้องดูว่าเขาคิดยังไง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำพูดจากเอ่อบางท่านที่บอกว่าเราเป็นอย่างที่เราคิด
ค่ะ
ก็เป็นจริง
เราเป็นอย่างที่เรากิน และเราเป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าเราคิดอะไร เราคิดอย่างไร เราถึงกินอย่างนั้นค่ะ
แสดงว่าความคิดเนี่ยเป็นตัวที่จะนำไปสู่ผลที่จะเกิดขึ้นในลักษณะต่างๆเลยนะคะหลวงแม่
ค่ะ
ลูกจึงขออนุญาตที่จะนำเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะหลวงแม่ ลูกมีโอกาสได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ชื่อ How Successful People Think ก็คือคนสำเร็จเนี่ยเขาคิดกันอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วมีรายละเอียดมากๆเลย แต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดของเวลาในในการถ่ายทำนะคะ ขอดึงมาเฉพาะประเด็นเดียวก็คือประเด็นที่เขาบอกว่าเราควรจะให้ความสำคัญในการที่จะยืดหรือขยายความคิดค่ะหลวงแม่ ซึ่งตรงนี้เอ่อเขาให้มาเป็นสูตร
ค่ะ
หรือเป็นสมการเลย
ค่ะ
ว่าถ้าเราอยากจะได้ผลสำเร็จที่ดี มันจะมีองค์ประกอบก็คือ สิ่งที่คิดนั้นต้องเป็นเรื่องที่คิดถูก แล้วก็บวกกับคนที่เราไปพูดถูกก็คือพูดถูกคน
ค่ะ
จากนั้นบวกกับบริบทหรือสิ่งแวดล้อมที่ถูก บวกกับเวลาที่ถูก และสุดท้ายบวกกับเหตุผลที่ถูก จึงจะนำมาสู่ผลที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เลยขอโอกาสหลวงแม่ได้ช่วยขยายความในแต่ละปัจจัยของสมการนี้ค่ะหลวงแม่
ค่ะ
ข้อแรกก็คือต้องคิดถูกก่อน เป็นอย่างไรบ้างคะ
คิดถูกเลยนะคะ เหมือนกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านท่านสอนเรื่องการพูด ว่าการพูดมีสี่แบบนะคะ พูดที่จะเป็นประโยชน์ แต่ว่าไม่จริงไม่พูด พูดที่ไม่ไม่จริงแต่เป็นประโยชน์ไม่พูด พูดที่พูดที่เป็นประโยชน์ แต่ว่าทำร้ายคนอื่นไม่พูด เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นจริง ความคิดก็เหมือนกันค่ะ มันออกมาจากความคิดนะคะ ว่าความคิดฐานความคิดของเราเนี่ยมั่นคงอยู่ในกุศล กุศลเนี่ยมากกว่าความถูกต้องนะคะ คือไม่เบียดเบียนนะคะ ละละความชั่ว แล้วก็ในความคิดของเราเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดเพื่อประโยชน์ตนนะ แต่เป็นความคิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เป็นความคิดที่อยู่บนฐานของความถูกต้อง อันนี้นะคะ พอฐานความคิดของเราถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะ เราจะพูดเรื่องนี้กับใคร นะคะกับใครมันก็นำไปสู่ ขั้นตอนที่สององค์ประกอบที่สองนะคะ second factor ก็คือคนที่เราจะพูดด้วยเราจะพูดเรื่องนี้นะคะแต่เราไปพูดกับคนที่เขาไม่สนใจเรื่องนี้เลยเขาไม่มีความคิดร่วมกันกับเราเลยมันก็ป่วยการ
ค่ะ
นำไปสู่อันที่สามก็คือบริบทเมื่อไหร่ควรจะพูดเรื่องนี้นะคะเป็นเวลาที่เขากำลังหิวมากเลยดร.กาญจนาอยากจะไปแสดงธรรมกับเขาเนี่ยทั้งๆที่เรื่องที่จะพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องและคนนั้นน่ะก็ควรจะฟังเราด้วยแต่เขากำลังหิว ไม่ใช่โอกาสไม่ใช่เวลา นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูบริบทว่ามันพอเหมาะพอควรไหมเลือกการเวลากาลเทศะนะคะเลือกเวลาให้พอเหมาะพอเจาะ เขากำลังจะพิจารณาเรื่องนี้เราไปเข้าไปสู่จุดที่มันไม่ใช่เวลามันก็ไม่ work นะคะแล้วสุดท้ายก็คือ มันจะได้ผลไหม ถ้าหากว่า factors เหล่านี้นะคะองค์ประกอบเหล่านี้ มันใช่มันถูกเป๊ะ คลิกเลยนะคะคลิกเปาะอย่างนี้เลยมันได้ผลประโยชน์มันได้ประโยชน์เต็มที่ ของที่เราคิดมา ค่ะ
ค่ะ ซึ่งผู้เขียนบอกว่าองค์ประกอบนี้มันเกิดขึ้นยากที่จะเกิดมาพร้อมๆกัน แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยเราควรจะหาแนวทางในการที่จะทำให้ องค์ประกอบในสมการนี้มันมาพร้อมๆกันได้อย่างไรคะหลวงแม่
ไอ้คิดดีเนี่ยนะคะเราคิดดีเนี่ยเราคิดดีเราคิดดีสามารถเราคิดดีอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราคิดดีแต่เราจะพูดกับใครอันนี้เราต้องเลือกผู้ฟังเลือกผู้ฟังนะคะแล้วก็บริบทมันใช่ไหม เวลาสมควรไหมนะคะมันถึงจะได้ผล นะคะเมื่อพูดแล้วมันจะเป๊ะเลยมันถึงจะได้ผลอย่างนั้นนะคะองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ที่จะให้มันมีมันมาประชุมพร้อมกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
ลูกขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคะหลวงแม่คือใน องค์ประกอบสุดท้ายของสมการนี้ ให้ ข้อมูลว่าต้องเป็นเหตุผลที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ
เรื่องนั้นจึงจะได้ผล
ค่ะอันนั้นก็คืออันแรกที่เราพูดกันนะคะในความคิดของเราเนี่ยนะคะในความคิดของเราเนี่ยเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องสมควรและแน่นอนที่สุดมันต้องมีเหตุผลที่ถูกต้อง
ในสมการนี้เราจะปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในแง่ของชีวิตส่วนตัวหรือในแง่ของการงานได้อย่างไรบ้างคะ
กลับกลับมาตรงนี้เลยกลับมาตรงนี้ขณะที่คนข้างนอกเนี่ยนะคะที่ดร.กาญจนาไปแจกข้าวไปแจก ของแห้งอาหารของแห้งเนี่ยดร.กาญจนา จะไปแสดงธรรมกับเขาจะไปสอนให้เขามัธยัสถ์ประหยัดมันใช่เวลาไหมไม่ใช่เขาไม่มัธยัสถ์ไม่ประหยัดนะคะท้องเขากิ่วเต็มทีแล้วนะคะจะไปสอนให้เขามัธยัสถ์เนี่ยนะคะมันใช่ที่ไหมมันใช่โอกาสไหมมันถูกคนไหมเนี่ยค่ะมันเป็นองค์ประกอบที่เราต้องพิจารณาและถ้าหากว่าเราทำไปโดยปรารถนาดีอย่างเดียว ปรารถนาดีนะที่ทำเนี่ยไม่ใช่ปรารถนาไม่ดีเอาหนังสือธรรมะไปให้เขาเนี่ย มันหิว มันกำลังหิว มันกำลังต้องการ ข้าวที่จะหุงให้ลูกกิน มันไม่ใช่โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปก็คือเราให้ในสิ่งที่เขาต้องการก่อน เมื่อต่อไปจากเวลานี้ไปนะคะ โควิดผ่านไปแล้วนะคะ เขาเอ่อทำมาหากินได้แล้ว ลง ลงหลักปักฐานพอสมควรแล้ว เมื่อเขามา ดร.กาญจนาอาจจะแนะนำเขาว่าวิถีทางโพธิสัตว์เป็นยังไง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นยังไง ทุกข์เป็นยังไง ขณะนั้นเขากำลังประสบกับความทุกข์จริงๆ คือทุกข์ทางกายนะคะ ที่หิวโหย งานทำเนี่ยที่ปกติเคยได้วันละสามร้อยบาท ยังจะเจือจานกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เนี่ย เวลานี้ห้าสิบบาทก็ยังไม่ได้ แล้วดร.กาญจนาบอกก็อยากจะไปสอนธรรมะกับเขาเนี่ย มันใช่เวลาไหม
ค่ะ ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบในแต่ละมิติแต่ละแง่มุมนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับคนที่อยากจะกินส้มตำปลาร้า แต่ว่าเอาพิซซ่าไปให้เขา
ใช่
<chuckles> ค่ะ
ใช่ แม้กระทั่งดร.กาญจนาเองน่ะ ดร.กาญจนาเองก็ไม่ใช่คนจะสอนง่ายๆนะ หลวงแม่ก็ต้องดู จังหวะวาระ มันมีเรื่องเนี้ยที่จะต้องสอนเขาละนะคะ แต่มันไม่ใช่โอกาส ต้องดูว่าวาระจิตของเขาพร้อมไหมนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยนุ่มลงมาหรือยังที่เราจะก้าวข้ามที่เราจะพูดถึงสิ่งนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ทำอย่างไรที่เราพูดกับคนคนนี้ให้เขาได้ประโยชน์ดังที่เราคิด ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องให้เวลาจริงๆนะคะหลวงแม่ หมายถึงว่าความคิดมันนำไปสู่อื่นๆที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เรามักจะก้าวหมายถึงมองข้ามที่จะนั่งพิจารณา หาวิธีคิดที่ถูกต้องที่เหมาะสมอะค่ะ
บางทีบางทีเราเราเราคิดดีนะ ปรารถนาดีอย่างเดียว แต่เพราะว่าเราไม่ได้ดูปัจจัยบริบทโดยรอบนะคะ เราพูดอะไรไปเนี่ย มันก็เลยส่งผล ตรงกันข้าม backfire <laughs> ภาษาฝรั่งเขาบอก backfire คือมันเวลาที่ยิงปืนเนี่ยนะคะ มันจะมีแรงกระแทกกลับ คือแทนที่มันจะได้ทิศโน้นนะ มันกลับมาได้ทิศนี้นะคะ ตั้งใจดี ความตั้งใจดี สิ่งที่พูดก็ดีค่ะ พูดกับคนก็ถูก แต่ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่เวลานะคะ แทนที่จะได้ผลดังที่เราคาดคิด มันกลับได้ผลตรงกันข้าม
ขอบพระคุณหลวงแม่ที่ชี้แนะให้เราได้เห็นช่องทาง คือวันนี้เนี่ยเราได้สมการ
ค่ะ
ที่ เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราว่าถ้าเราอยากจะได้ผลแบบนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องพิจารณานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นที่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไปยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คือว่า เราลองให้เวลากับตัวเอง กับการครุ่นคิด เงียบๆเพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นบริบทรอบๆนำไปสู่การ การตัดสินใจและการกระทำที่เหมาะสม
ค่ะเงื่อนไขทางพระวินัยซึ่งหลวงแม่คิดว่าสำคัญมากนะคะเงื่อนไขทางพระวินัยข้อหนึ่งก็คือว่าที่เราพูดเนี่ยเรามีเมตตาต่อเขานะ นะคะทั้งหมดทั้งหลายที่เราพูดมานะคะตัวเราเองนะคะเราตั้งใจที่จะพูดกับเขาเรื่องนี้เรา ฐานจิตของเรานะมีเมตตาต่อเขาปรารถนาให้เขาได้ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าพูดแบบ you judge per that the person เราไปตัดสินเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหลวงแม่คิดว่าฐานคิดทางพระวินัยเนี่ย น่าสนใจและเราน่าจะนำมาประยุกต์ใช้ได้เพื่อทำให้เราเราผู้พูดมีความสุขแล้วก็ผู้ที่เราพูดด้วยมีความสุขค่ะประเด็นของเราอยู่ตรงนั้น
ย้อนกลับมาที่ใจอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าใจเนี่ยมันเป็น ทั้งหมดทั้งมวลของทุกการกระทำของมนุษย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงแม่ทิ้งท้ายไว้ให้พวกเรา ไม่ว่าเราจะมีเราจะมีสมการที่ถูกต้องหรือเหมาะสมแค่ไหน แต่ว่าถ้าตั้งต้นที่ใจที่ไม่เป็นกุศล หรือใจที่มีเจตนาแอบแฝงเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต้องต้องกราบขอโทษผู้ฟังด้วยนะคะ ถ่ายทำไปเนี่ยมีเสียงสุนัขบางแก้วแทรกอยู่เป็นระยะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าเราถ่ายกัน outdoor นะคะ ถ่ายกันข้างนอก
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหาสาระในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์ไปบ้างนะคะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงที่ชี้ทางให้กับพวกเราค่ะ
สาธุค่ะ
กราบนมัสการค่ะ